รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดย บริษัทเชฟรอนประเทศไทยสำรวจและผลิตจำกัด บริษัท ที พี ไอ โพลีนจำกัดมหาชน บริษัทบางจากปิโตรเลียมจำกัดมหาชน
ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะ ร่วมกันทำบุญสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน ร่วมกันกับแพนนะคะ
โครงการโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด หก เจ็ด หก
โรงเรียนแห่งนี้ค่ะจะเป็นสถานที่ศึกษาให้การอบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทชาติตระกูลให้แก่สามเณรน้อยและเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ
ธรรมะสวัสดีนะคะคุณผู้ชมขอต้อนรับเข้าสู่รายการมหัศจรรย์แห่งปัญญาค่ะเราจะเจอกันแบบนี้นะคะกับอ้อมนะคะสุนิสาสุขบุญสังค่ะสัปดาห์ก่อนนู้นเราได้มีโอกาสคุยกับพระอาจารย์ไปนะครับในช่วงของเดือนเดือนนี้แหละค่ะนั่นก็คือเดือนกุมภาเราได้คุยเกี่ยวกับเรื่องของวันสำคัญทางศาสนาคือวันมาฆะวันนี้ก็จะเป็น วันที่วัยรุ่นบอกว่าสำคัญเหมือนกันสิ่งที่เราจะคุยกันค่ะมันคือวัน valentine วันแห่งความรักนะคะสำคัญยังไงนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันในช่วงของปัญญาสร้างสุขค่ะ
เนื่องในโอกาสพิเศษนะคะ ว่าเดือนนี้เป็นเดือนแห่งความรักแพนก็มีหนังสือดีๆนะคะ เกี่ยวกับความรักจะมานำเสนอให้ทุกๆคนค่ะ นี่รักบริสุทธิ์ค่ะ เป็นหนังสือเล่มใหม่ของท่านเจ้าคุณนะคะ ในนี้ก็จะมีข้อคิดแล้วก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่น่าจะได้เป็นสอดแทรกให้กับคุณผู้อ่านทุกๆคนได้ แล้วก็มีหัวข้อหลักๆนะคะ ที่เขียนอยู่ในนี้เนี่ยซึ่งฟังแล้วเนี่ยเข้าใจง่ายมากๆเลยทีเดียวนะคะ นี่ รักบริสุทธิ์ค่ะ รักอย่างไรให้ใจสบาย อยู่อย่างไรให้ใจสบาย ยุวชนกับความรักค่ะ ความรักอยู่ทุกที่นะคะ เราสามารถที่จะเลือกอ่านแล้วก็เลือกดูได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่ขอแนะนำให้ทุกๆคนได้อ่านกันค่ะ รักบริสุทธิ์ค่ะ
สนใจหนังสือติดต่อได้ที่ร้านหนังสือ Wisdom โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด หนึ่ง เก้า เจ็ด ห้า ห้า หนึ่ง
นมัสการ
เจริญพรนะเพื่อความสะดวกในการบันทึกเทปเชิญโยมนั่งบนเก้าอี้
ขอบพระคุณค่ะ นมัสการนะคะ เมื่อกี้อ้อมเริ่มต้นรายการไปบอกว่ามันเป็นช่วงของ เทศกาลวัน valentine เพราะเดือนกุมภาสัปดาห์ก่อนนู้นเราได้มีโอกาสคุยกับท่านเจ้าคุณเรื่องของวันมาฆะ
เจริญพร
นะคะ ก็ท่านก็บอกให้มีความอดทนในคนของคนรักกันก็ต้องมีความอดทน แล้วเมื่อกี้อ้อมเกริ่นไปของสัปดาห์นี้เนี่ยอ้อมพูดไปว่า ความรักมีมีความสำคัญยังไงคะหลวงพี่
เจริญพร ความรักเนี่ยในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเป็นสิ่งที่พระพุทธองค์ก็ได้ตรัสไว้อยู่เหมือนกันนะเป็นความรักที่ทำให้คนเราเนี่ยสามารถที่จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
ค่ะ
คือความรักจากความเมตตานะความเมตตานี่มีความสำคัญมากเพราะจะทำให้คนเนี่ยอยู่ร่วมกันได้
ค่ะ
เราแต่ก่อนเนี่ยเราคงเห็นว่าคนเนี่ยไม่ค่อยได้อยู่ร่วมกัน คือยุคยุคหินยุคแต่ก่อนเนี่ยคนก็อยู่กันแยกตามป่าตามถ้ำหากินไปเรื่อยเคลื่อนที่ไปเรื่อยแต่ในสังคมยุคปัจจุบันเนี่ยเริ่มมีการตั้งรกรากมีการอยู่เป็นหลักเป็นแหล่ง ไม่มีการเคลื่อนย้ายแหล่งทำกินมากเหมือนกับแต่ก่อน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเรื่องของความรัก ทางศาสนาเนี่ยสำคัญมากคือรักด้วยความเมตตา
ค่ะ
เราจะสังเกตได้เลยว่าในธรรมเนียมของไทยเนี่ยในแต่ละหมู่บ้านเนี่ยนะ จะมีวัดอยู่ในนั้นหนึ่งวัด
ค่ะ
เพื่อเป็นแกน ของความรักความเมตตา
อ๋ออันนั้นเป็นความ
ให้หมู่บ้านนั้นอยู่ได้
รักและเมตตาระหว่างพระระหว่างชุมชนที่มีให้ให้ให้แก่กันใช่ไหมคะแต่ในวัน
เจริญพร เจริญพร
valentine มันเป็นความรักในแง่ของฉันชู้สาวนะคะหลวงพี่
<laughs> จริงๆคงไม่ใช่รักฉันชู้สาวนะถ้าถ้าเราจะมองความรักแท้ที่จริงแล้วเนี่ยความรักมีความหมายมากกว่าเรื่องชู้สาวมาก
ค่ะ
แต่เรื่องชู้สาวเป็นความรักที่มาจากราคะ นั่น
แต่มันเป็นประเด็นประเด็นประเด็นเด่นๆของสังคมเลยนะคะ
อ่า เลยเป็น ใช่เลยเป็นประเด็นที่สังคม
เขาบอกว่ามันเป็นแรงขับดันที่ทำให้ทำไมคนเราถึง อยากประสบความสำเร็จอยากเป็นที่หนึ่งหรืออยากเป็น คนที่ได้รับการยอมรับเพราะว่าเมื่อได้รับการยอมรับหรือเป็นที่หนึ่งแล้วเนี่ยมันจะมีคุณค่าดึงดูดฝ่ายตรงข้ามทำให้เห็นมามองว่าเฮ้ยเราประสบความสำเร็จเรามีอะไร
ใช่ ใช่
ทำให้คนอยากที่จะเข้ามาหาเรา
เข้ามารักเรานะ
ใช่ค่ะหลวงพี่
จริงๆเราเราก็มองว่าความรัก ทางในทางศาสนาเนี่ยคือรักด้วยความเมตตาเนี่ยใช้ได้หมดนะ
ค่ะ
ไม่ว่าจะรักระหว่างคุณพ่อคุณแม่กับคุณลูกนะ
ค่ะ
นี่ก็ใช้ความรักด้วยความเมตตาได้
ค่ะ
หรือว่าจะเป็นความรักระหว่าง คู่รักอ่าคู่รักในวัยใกล้กันในวัยเดียวกันหรือว่าที่ว่าเป็นคู่หนุ่มสาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนุ่มสาวจะคบกันได้จะอยู่กันได้นานก็ต้องมีความรักด้วยความเมตตา
ค่ะ
ความเมตตาคืออะไรคือความปรารถนาเนี่ยอยากให้เขาได้มีความสุข อ่านี่สำคัญนะปรารถนาให้คู่รักของเราได้มีความสุขแต่จะมีกี่คนเข้าใจตรงนี้
ก็ส่วนใหญ่คนก็ต้องบอกอยู่แล้วนะคะหลวงพี่ว่าเฮ้ยเรารักใครเราก็อยากให้เขามีความสุขแต่ว่าหลายๆครั้ง ตัวเราเองก็เคยผ่านมาความรักที่มากเกินไปเราก็อึดอัด
อืม
อันนั้นอันนั้นอันนั้นเขาเมตตาเรามากหรือว่าเขายังไงคะหลวงพี่
ไอการที่เราบอกเนี่ยกับการที่เราทำมันก็ไม่เหมือนกันใช่ไหมเพราะว่าอย่างที่ว่าพอเรารักเรามากเกินไปเราก็อึดอัดนะเรารักเขามากเกินไปเขาก็อึดอัด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าที่จริงแล้วส่วนใหญ่เนี่ยคือเราเนี่ยยังไม่ได้ ให้ความรักแบบเมตตาอย่างแท้ที่จริง คือเรามองแต่ตัวเราไงที่อึดอัดเพราะอะไรเราไม่ชอบเราเลยอึดอัดใช่ไหมแต่เราไม่ได้มองหรอกว่าเอ๊ะการที่เราอึดอัดเนี่ยเขาอาจจะมีความสุขนะ เราอาจจะไม่ได้มองว่าที่เรามีมีความอึดอัดเนี่ยเขาอาจจะปรารถนาดีกับเรานะเราเข้าใจเขาหรือยังตรงนี้ใช่ไหม
บางทีมันมากเกินไปจนแทบทะลักออกมาเลยนะคะหลวงพี่บางทีแบบว่า รักเหลือเกินพอแบบว่าดูแลเหลือเกินดูแม่ตายไรแม่ตอมแม่ไปไหนเล
<chuckles>
ยอันนั้นก็
อ่าจริงๆความรักกับความหลงมันใกล้กันนะอันนั้นอาจจะเป็นหลงหรือเปล่านะอะไรที่มันเกินไปเกินพอดีอันนี้เราเรียกว่าว่าความหลงนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อะไรที่มันพอดีอะไรที่สมเหตุสมผลอะไรที่ทำแล้วมันรู้สึกสบายไม่อึดอัดอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นความพอดีของความรักเพราะฉะนั้นใครที่กำลังเป็นคู่รักกันอยู่คงจะต้องมาสังเกตตรงนี้ดูด้วยและอีกอันหนึ่งที่ฝากไว้เมื่อกี้เนี่ยก็คือหลายคนเนี่ย
อ๋อ
ไม่เข้าใจคำว่าเมตตาเมตตาคืออยากให้คนอื่นเนี่ยมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาเหล่านั้นเนี่ยเขาปรารถนาให้ตัวเขาเองมีความสุขมากกว่า
หมายหมายถึงว่าคนที่ทำลงไปใช่ไหมคะ
ถูกต้องเช่นเช่นบอกคู่รักสองคนนะบอกว่าฉันรักเธอนะอ่า
อ่ะสมมุติอ้อมมีแฟน
อ่าโยมอ้อมมีแฟนอ่า
อ้อมมีแฟน
บอกว่าเราเนี่ยรักเขาถ้ารักแบบเมตตาคือโยมอ้อมต้องอยากให้แฟนโยมอ้อมเนี่ยมีความสุข
ค่ะ ค่ะ
แต่คนส่วนใหญ่มักอยากจะให้ตัวเราเองมีความสุข
ทำทุกอย่างเพื่อที่
อ๋อ ทำทุกอย่างเพื่อสนองความต้องการของเรา
ให้เขารักเรา
เราอยากได้เขาอ่าฮะเราก็ทำให้ทำแบบนั้นไปแล้วให้เขาต้องตอบกลับมาตามที่เราต้องการ
อ๋อ เพราะเรารู้ว่าเราทำแบบนี้เขาจะชอบเขาจะมีความสุขเมื่อเขาชอบเขามีความสุขเขาก็จะมอบความรักให้เราหรือหันมาสนใจเรา
ถูกต้อง อ่าครับ สนใจเราให้ของเราทำตามที่เราบอกอ่า
หรือชื่นชมเราอะไรอย่างนี้ก็แล้วแต่
ต้อง ถูกใช่ใช่ต้องโทรหาเราเวลานั้นเวลานี้ต้องส่งข้อความหาเราเวลานั้นเวลานี้ต้องนึกถึงเราตลอดนะห้ามนึกถึงคนอื่นต้องมาอยู่กับเราตลอดนะ
นั่นคือ อ๋อ นี่มันก็มีเงื่อนไขสิคะหลวงพี่
มันเป็นเงื่อนไขแหละ
แต่ว่าเราไม่รู้ตัว
เราไม่รู้ตัว
เราจะอ้างว่าเพราะฉันรักเธอมากฉันถึงทำสุดตัว
ใช่และเนี่ยพอมีเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยมันจะเป็นบ่อเกิดของความอึดอัดที่เราคุยกันเมื่อสักครู่นี้
อ๋อ ค่ะ ใหม่ๆมันไม่อึดอัดหรอกค่ะพี่หลวงพี่
ใช่มันทนได้
ช่วงโปรโมชั่นค่ะ
มันทนได้
โอ้จะได้ทุกอย่างโอ้ย
เนี่ยสีทนได้แรกๆ <chuckles>
<laughs>
แต่พอหลังๆสีมันเริ่มจางแล้วมันเริ่มทนไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเรายังไม่สามารถเข้าใจเรื่องของความรักด้วยความเมตตาได้เนี่ยอยู่ไปนานๆจะเริ่มอึดอัดกัน
ค่ะ โอ้แล้วจะยังไงเราถึงจะมีเมตตาได้ตั้งแต่แรกคะหลวงพี่
จะเมตตาตั้งแต่แรกได้ต้องเริ่มเอาใจเขามาใส่ใจเรา
ค่ะ
เราชอบอะไรส่วนใหญ่คนนั้นเขาก็ชอบอย่างนั้นใช่ไหมเราอย่าไปคิดว่าเอ๊ะที่เราทำไปแบบนี้เนี่ยเขาต้องทำตามเราตลอดอย่าไปคิดอย่างนั้นเราลองคิดกลับมาบ้างสิ
ค่ะ
ว่าถ้าเป็นแบบนี้เราจะชอบบ้างไหมคือเริ่มที่จะนึกถึงคนที่เรารักมากกว่านึกถึง
ค่ะ ค่ะ ตัวเราเองอ๋อ
ตัวเรา แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยก็ทำตามความต้องการของของตัวเราแล้วเมื่อเขาทำตามความต้องการของเราเราก็บอกว่าเขารักเรา
ค่ะ
เรารักเขาคิดแค่นั้นเอง คิดแค่นั้นเองจริงๆนะคือเอาตัวเราเองตั้งเป็นฐานเอาตัวเราเองตั้งเป็นหลักแต่ไม่ได้เอาคู่รักเนี่ย มาให้ มาให้ส่วนร่วมในการตัดสินใจด้วยนี่คือปัญหานี่คือปัญหาของคู่รักนะเพราะฉะนั้นนี่คือรักด้วยเมตตาเนี่ยยังใช้งานไม่ได้
อืม
เมื่อใช้งานตรงนี้ไม่ได้ทะเลาะกันแหลกลานแรกๆก็พอจะยอมกันได้หลังๆพยายามจะให้เป็นตามเรามากขึ้นก็ยิ่งทะเลาะมากขึ้นตึงมากขึ้นมันก็จะจะไม่สามารถที่จะอยู่ด้วยกันได้และอีกอันนึงที่
<chuckles> ค่ะ
ไหนๆเรื่องของวัน valentine เนี่ยเป็นเป็นประเด็นที่พูดกันเยอะในเรื่องของว่าผู้หญิงเรามักจะจะเสียตัวในวันนั้นเสียความบริสุทธิ์ในวันนั้นอันนี้เป็นประเด็นที่เราก็ห่วงเด็กและเยาวชนของเรามาก
ค่ะ ค่ะ
เราลองมองกลับมาดูมุมของความรักและความเมตตาดูสักนิดหนึ่ง
ค่ะ
ลองมองกลับดูถ้าเราเกิดเป็นผู้หญิงล่ะอย่าลืมนะชาตินี้เกิดเป็นผู้ชายชาติหน้าเราอาจจะเกิดเป็นผู้หญิงมันไม่มีอะไรแน่นอน
ค่ะ
หรือเรามองในมุมว่าเป็นพี่น้องเราล่ะ
อืม
เป็นเป็นเพศแม่เราล่ะเป็นเพศของพี่สาวน้องสาวเราล่ะ เราจะไปทำอย่างนั้นกับกับเขาเหรอเนี่ยเนี่ยถ้าคนมีความเมตตาเนี่ยจะนึกถึงว่าเอ๊ะปรารถนาให้เขานั้นมีความสุขนะไม่ไปไม่ไปไม่ไปล่วงละเมิดไม่ไปขืนใจเขานี่คือคนที่รักด้วยความเมตตา
อืม แล้วดูเป็นสุภาพบุรุษด้วยนะคะ
เป็นสุภาพบุรุษด้วย
ที่มีความเมตตาให้คนอื่นเนี่ยมันมีความเป็นสุภาพบุรุษโดยไม่ต้องฝึกอะไรเลยนะคะ
ถูกต้องมันเป็นความรักที่บริสุทธิ์
ค่ะ
แต่ถ้าเราไปหวังแต่ว่าความรักของเราคือต้องการให้เขาเนี่ยสละร่างให้กับเราอันนี้สิไม่ใช่ไม่ใช่รักด้วยเมตตาละมันนึกถึงแต่ตัวเรา มันนึกถึงแต่ความอยากความต้องการความกระหายมันเป็นเรื่องของตัณหาเป็นเรื่องของราคะ
และบางทีมันก็เอามาเป็นเงื่อนไขด้วยนะคะว่า
เป็นเงื่อนไข
ถ้าเธอไม่ยอมฉันเธอไม่รักฉันจริงนี่
แสดงว่าไม่รักฉันจริงใช่
เนี่ยตรงนี้เนี่ยถ้าผู้หญิงกล้าพูดกลับไปว่าถ้าเธอรักฉันจริงเนี่ย เธอจะ อยากทนุถนอมและดูแลฉัน
ถ้าถ้า
ใช่ไหมคะ
ถ้ารักจริงๆเลยนะมันต้องก้าวข้ามผ่านเรื่องกายให้ได้คือเข้าไปถึงใจ คือเรื่องนั้นเป็นเรื่องแค่กายนะคือกายหยาบแค่นั้นเองแต่ไม่ใช่เรื่องของใจ
แต่ปัญหาคือคนเรามักจะเอาเรื่องนี้แหละค่ะมาเป็นที่ตั้งก่อนไม่ไม่ใช่ทุกคนนะคะหลวงพี่หลายๆครั้งที่เราจะได้ยินเรื่องปัญหาพวกนี้ก็คือมันเอามาสร้างเงื่อนไขว่า เฮ้ยนี่คือการพิสูจน์รักของเรานะ
อืมใช่
ถ้าเธอยอมฉันแค่นี้เนี่ยแหละมันเป็นอย่างนี้ไงคะ
คือกลับไปพิสูจน์ว่าถ้าถ้ายอมเนี่ยก็คือก็คือรักรักจริงใช่ไหม
อืม
ถ้ายอมถ้ายอมสละกายให้เนี่ยก็คือเหมือนกับจิตใจเนี่ยมีความรักแบบเต็มที่แต่ถ้าที่จริงแล้วถ้ารักแบบเต็มที่เนี่ยมันต้องผ่านกายไป
ค่ะ มันต้องผ่านไปก่อน
ต้องผ่านกายไปกลับมาที่กลับมาที่เอาใจล้วนๆนะฮะว่าเราเข้าใจกันคำว่าเข้าใจกันเนี่ยไม่ต้องใช้กายมาก
ใช่ คบด้วยใจนะ
ถูกต้องการที่เข้าใจกันไม่ต้องใช้กายมาก
ค่ะ
แต่ถ้าเผื่อไม่เข้าใจกันเนี่ยต้องใช้กายมากเพราะว่าใจมันสื่อสารกันไม่รู้เรื่องเลยต้องเอากายเข้าไปเข้าไปช่วยด้วย
ค่ะ อ๋อ แล้วเราก็จะมีข้ออ้างว่าเอาร่างกายเข้าไปด้วยให้มันสมดุล
ถูกต้องใช่
เพราะว่าใจอย่างเดียวมันไม่พอแต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้ามันบริสุทธิ์
ใช่ ทุกอย่างเริ่มที่ใจ
ใจสำคัญกว่า
ใจสำคัญกว่าเพราะฉะนั้นเด็กๆและเยาวชนเนี่ยที่ดูรายการของเราอยู่ตอนนี้เนี่ยนะให้เด็กๆลองดูซิลูกว่าคนที่จะมาเป็นคู่ชีวิตของหนูเนี่ยที่ว่าเขารักหนูนักหนาเนี่ยจะมาอยู่กับหนูได้เนี่ยหนูลองดูซิว่า
ค่ะ อืม
ถ้าเขาไม่คิดที่จะล่วงละเมิดกายหนูแล้วเขายังรักหนูต่อไปแสดงว่าเขามีความรักที่แท้จริงมีความรักที่บริสุทธิ์มีความอดทน ไม่ ไม่เอาเปรียบเราเอาคิดง่ายๆภาษาง่ายๆเลยคือไม่เอาเปรียบเรา
ค่ะ
นะให้เกียรติเรานี่แหละคือคนที่จะรักหนูจริงๆและคือคนนี้แหละคือคนที่หนูคิดที่จะใช้ชีวิตร่วมกับเขาได้ใช่ไหมแต่ใครที่จะมาบังคับหนูจะมาเอาแต่ร่างกายหนูจะพยายามมาต่อรองเรื่องนี้กับหนูแสดงว่าเขามองหนูเห็นแค่ร่างกายเขารักหนูแค่ร่างกายวันที่ร่างกายหนูเปลี่ยนจิตใจเขาก็จะเปลี่ยน
จริง โอ้แล้วเขาจะรักหนูไหมล่ะ
เขาก็ไม่รักหนูวันที่หนูเกิดไม่ไม่หุ่นดีแบบนี้
เกิดเขาขอหนูแต่หนูสิบหกใช่ไหม
ใช่ไหมวันที่หนูมีอายุผิวพรรณไม่ไม่สดใสไม่เปล่งปลั่งแบบนี้ไม่ไม่ไม่ดูสดใสแบบนี้เขาก็ต้องทิ้งกายหนูเพื่อไปหากายอื่น
หนูไม่เปล่งปลั่งแล้ว เกิดเขาไปบอก ไปหาคนอื่นที่เขาเปล่งปลั่งเท่าหนูเขาก็รักคนอื่นโอ้อันนี้ก็แย่ดิคะ
ถูกต้อง ก็แย่แสดงว่าความรักของเรามันก็สั้นเพราะอายุกายเนี่ยมันสั้นเดี๋ยวก็เสื่อมเดี๋ยวก็แก่
ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวหนูก็ไปทำศัลยกรรม
มันก็เหนื่อยอีก <laughs> ใช่ไหมทำไมเดี๋ยวก็บวมเดี๋ยวก็เน่าหรือว่าเดี๋ยวก็เสียเงินมากมาย
เออ สุดท้ายมันใจนะคะ
มันใจ
คือจะทำมันไม่ได้ผิดจะทำเพื่อความรักจะทำให้ส่งเสริมมันนั้นได้แต่ว่า
ใช่
พื้นฐานใจต้องมั่นคงแข็งแรงก่อน
มั่นคงแข็งแรงก่อนตอนนี้ก็พยายามจะหาว่าวัน valentine ปีนี้เนี่ยในทางพระพุทธศาสนาจริงๆ valentine เป็นเรื่องของเซนต์ valentine เป็นของศาสนาคริสต์
แต่จริงๆในเซนต์ valentine เขาก็แสดงให้เห็นถึงความรักที่เขามีความ ผูกพันความ พยายามที่จะทำให้ความรักเขาก้าวข้ามไปให้ถึงจุดมุ่งหมายที่สมบูรณ์โดยที่ไม่ได้ใช้
เงื่อนไขตรงนี้
เงื่อนไขตรงนี้มาเลยนะคะหลวงพี่ค่ะจริงๆตอนอ้อมเป็นเด็กถ้ามีคนมาพูดกับอ้อมอย่างนี้อ้อมจะรู้สึกว่าโอ้ยความรักหลวงพี่จะไปเอาอะไรนักหนาตอนเป็นเด็กเราจะรู้สึกอย่างนั้นเพราะว่าเราก็ไฟแรงนะคะหลวงพี่ตอนที่หลวงพี่ไม่บวชอ้อมก็เชื่อว่าเราคงคิดไม่ต่างกันมาก
ใช่ใช่ใช่ อืม ใช่
แต่พอเราโตมาจนถึงวันหนึ่ง พอเราได้มีโอกาสเห็นโลกไปหลายๆอย่างมันมันก็เหมือนที่ผู้ใหญ่เขาบอกอะว่า พอมองกลับไปเราจะรู้สึกเลยว่าโธ่ แหมแหมแหมอย่าไปทำอย่างนี้เลยหนูเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะเป็นอย่างนี้อย่างนี้และอย่างนี้เพียงแต่ว่า
ใช่ใช่ ใช่
วันนี้เรายังอาจจะพูดให้เด็กเข้าใจไม่ได้
ใช่ใช่เราก็พยายามหาวิธีใช่ไหมว่าทำยังไงจะให้เด็กๆเข้าใจเพราะเราก็เคยเป็นวันนั้นเหมือนกับเขาวันที่เราเป็นเด็กเราก็จำได้เราไปโรงเรียนแล้วก็มีคนเอาดอกไม้ดอกกุหลาบมาให้เยอะแยะเอาสติกเกอร์มาติดเต็มไปหมดเป็นรูปหัวใจแล้วก็อารมณ์มันก็ล่องลอยไปกับสิ่งนั้น
ค่ะ ใช่ โทรมาหาหรือมีกิ๊กมากกว่าคนนั้นก็เลิศอะแต่พอเราโตมาถึงระดับหนึ่งเราจะรู้เลยว่ามันไม่ใช่แล้ว
นะ ใช่ สิ่งนั้นมันไม่ใช่ ใช่
เราต้องการความรักแบบนั้นจริงๆหรือเมื่อไหร่ที่เราต้องการความรักแบบนั้นหรืออะไรแบบนั้นเนี่ยมันแปลว่าเรายังเติมไม่เต็มหรือเปล่า
ถูกต้องเรายังเติมไม่เต็มเราก็ไม่อยากให้เด็กๆพลาดเหมือนกับที่ที่เราเคยเห็นสิ่งที่เขาทำพลาดกัน
ใช่ หรือกระทั่งเราเองเราก็เคยพลาดมาก่อน
ใช่
อยากจะบอกเด็กๆด้วยนะคะว่า มีความรักหรือว่าสนใจในเรื่องแบบนี้มันไม่ใช่เรื่องผิด
ไม่ผิดไม่ผิด
มันเป็นเรื่องธรรมดาที่เกิดขึ้นได้
แต่ทำให้มันถูกต้องซะทำยังไงให้ให้เป็นรักด้วยความเมตตาทำไงให้รักด้วยความกรุณาให้มีความรักที่เป็นความรักที่ที่บริสุทธิ์ซะ
ค่ะ
อย่าไปเอาเรื่องเรื่องเรื่องเพศสัมพันธ์มาเป็นเงื่อนไข
ค่ะ
แล้วทำยังไงจะทำให้เราเจอคู่แท้ที่ดีเข้าใจกันแล้วก็จะเดินไปคู่กันอย่างมีความสุขไม่อนาคตต้องมานั่งกลุ้มใจจะทำแท้งบาปหรือเปล่ามานั่งกลุ้มใจท้องแล้วจะเรียนต่อได้ไหมต้องออกพ่อแม่รู้มันเครียดไปหมด
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อนาคตมันไม่สดใสเลยเพราะฉะนั้นเราก็คิดว่าเนี่ยวันวันที่สิบสี่กุมภาเนี่ยก็จะจัดกิจกรรมนะฮะใช้อาจจะชื่อว่าหัวใจกับใบโพธิ์นะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วเราก็จะคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไงให้เด็กๆได้อ่านหนังสือดีๆเกี่ยวกับความรักเพราะท่านท่านท่านเจ้าคุณปิยะโสพลเขียนว่ารักอย่างไรให้ใจสบายไว้เล่มหนึ่งกับรักบริสุทธิ์ไว้
ค่ะ ค่ะ
เราอาจจะนำสองเล่มนี้มารวมกัน
ค่ะ
แล้วก็อาจจะมีเป็นเอ่อเป็นเครื่องเตือนใจที่ว่าอย่าทำสิ่งที่ไม่ดีอย่าเอาความรักไปผูกไว้กับกายอย่างเดียว
ค่ะ
หลวงพี่คิดว่าน่าจะช่วยเตือนสติเด็กๆวัยรุ่นของเราได้
ก็หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะอยากจะบอกน้องๆว่า เราเป็นยังไงเราทำอะไรเราก็มักจะได้เจอกับคนแบบนั้น ถ้าเราเป็นคนลงทุนด้วยตัวเราก็จะได้คนที่ลงทุนด้วยตัวแต่ถ้าเราลงทุนด้วยใจและความเข้าใจ
ใช่
ลงทุนด้วยความเมตตา
ก็จะได้คนที่รักเราด้วยใจ
แล้วก็ความเมตตากลับมา
ใช่
ก็หวังว่า valentine นี้จะเป็นการเริ่มต้นวันแห่งความรักที่ดีของทุกคนนะคะขอบพระคุณหลวงพี่
นะครับ จ้ะสาธุ
ขอเชิญสวดมนต์ฟังธรรม เจริญจิตตภาวนา แผ่เมตตา อธิษฐานจิต ณ ธรรมสถานเฉลิมพระเกียรติ รัชกาลที่ เก้า wat praram 9 กาญจนาภิเษก เพื่อความสงบเย็นเป็นสิริมงคลแก่ชีวิต ติดต่อสอบถาม ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหกเจ็ดหก
พี ที ที Global Chemical แกนนำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์ของกลุ่มปตท ผู้ผลิตผลิตภัณฑ์โอเลฟินและอโรเมติกชั้นนำในภูมิภาคเอเชียแปซิฟิก เรายังคงมุ่งมั่นสร้างสรรค์คุณภาพชีวิตด้วยนวัตกรรมความหลากหลายของเคมีภัณฑ์เพื่อประโยชน์ในการดำเนินชีวิตตั้งแต่เช้าจรดเย็น วันนี้ พี ที ที Global Chemical พร้อมแล้วที่จะก้าวขึ้นสู่การเป็นผู้นำในธุรกิจเคมีภัณฑ์ครบวงจรเพื่อตอบสนองความต้องการของผู้บริโภคเพื่อคุณภาพชีวิต พี ที ที Global Chemical หนึ่งในผู้นำด้านธุรกิจเคมีภัณฑ์เพื่อสร้างสรรค์คุณภาพชีวิต
สนับสนุนโดยธนาคารออมสิน บริษัท พี ที ที Global Chemical จำกัด มหาชน
ธรรมะชิวๆค่ะไปดูกันว่าเอ๊ะคนอื่นเขาสงสัยอะไรกันมันตรงกับที่เราสงสัยไหมแล้วเราเคยได้คำตอบหรือยังถ้ายังไปติดตามในช่วงนี้ค่ะ
ก็สงสัยว่า คนที่ทำบาปตายไปแล้วก็ต้องใช้เวรใช้กรรมแต่พอมาเกิดชาติใหม่ก็กลับลืม เอ่อการลงโทษที่เคยโดนลงโทษไว้ในชาติที่แล้วครับก็อยากจะถามว่ามันจะมีการลงโทษไว้ทำไมอะฮะในนรกอะครับ
คำถามที่ว่าทำไมนรกจึงมีการลงโทษ ก็ขอตอบว่า บนโลกมนุษย์ของเรานั้น ก็มีการลงโทษเช่นเดียวกัน ถ้าคนทำผิด ก็มีสถานที่กักกัน กักขัง ยกตัวอย่างเช่น คนประพฤติผิดศีล เช่นฆ่าคนฆ่ามนุษย์ ก็ถูกลงโทษจองจำ ขโมยปล้นจี้ฉกชิงวิ่งราว ก็มีโทษจองจำ หรือแม้แต่โกหก หรือแม้แต่ทำกิจกรรมอื่นๆ เบียดเบียนซึ่งกันและกันก็จะมีโทษจองจำ เพราะว่าคนที่ไปอยู่ในนรกนั้นก็เหมือนคนติดคุกติดตารางนี่แหละ มันเป็นสภาพของจิตใจที่ลงนรกโดยปริยาย เราทำผิดเนี่ย เราลงนรกเองไม่ต้องมีใครพิพากษานะ และการทำโทษก็คือสภาวะของจิตใจของเราร้อนรนปั่นป่วน ไม่ต้องรอว่าใครจะลงโทษด้วยซ้ำไป แต่จิตใจของเรานั้น กำลังลงโทษตัวเราเอง เรากำลังตกนรกทั้งเป็น หนีไปไหนก็หนีใจตัวเองไม่พ้น นั่งเรือ นั่งเครื่องบิน หนีไปอยู่ต่างประเทศ หรือจะอยู่ในน้ำไปอยู่ที่เกาะ คิดว่าจะมีความสุขมาก แต่ที่สุดแล้วก็หนีใจตัวเองไม่ได้ เพราะ อารมณ์ที่เป็นนรกนั้นมันอยู่ที่ใจของเรา และใจของเรามันก็อยู่ที่เรือนร่างของเรานี่แหละ มันไปด้วยกัน เพราะฉะนั้น การจองจำหลังตายไปแล้วก็คือเป็นการจองจำทางอารมณ์ ของจิตใจ ถ้าวันนี้ยังมีชีวิตอยู่ทำดีจิตก็ผ่องใสเมื่อตายไป ก็ไปขึ้นสวรรค์โดยปริยาย แต่ถ้าวันนี้มีความทุกข์มากตายไป นรกก็รออยู่เช่นเดียวกัน ขอเจริญพร
สนับสนุนโดย โรงแรมสิริปันนาวิลล่ารีสอร์ทแอนด์สปาเชียงใหม่ ผลิตภัณฑ์ตราดอกบัวคู่
ธรรมะคนดังค่ะคนดังคนนี้ใครๆก็รู้จักเธอนะคะหน้าตาเธอน่ารักนะคะเห็นเธอได้ทั้งไม่ว่าจะเป็นงานบุญนะคะหรือว่าเป็นงานต่างๆที่เธอไปปรากฏตัวก็จะเห็นรอยยิ้มของเธอเสมอนะคะเธอใช้หลักอะไร ในการดำเนินชีวิตของเธอให้มีความสุขได้แบบนี้ค่ะกับน้องแพนเค้กไปติดตามกันได้นะคะในช่วงของธรรมะคนดังค่ะ
สวัสดีค่ะแพนเค้กเขมมณิจามิกรค่ะสำหรับธรรมะหนึ่งข้อที่ที่คิดว่าน่าจะเป็นพื้นฐานที่สุดแล้วก็เราได้ใช้ในทุกๆวันในชีวิตประจำวันนะคะนั่นก็คือคิดดีทำดีแล้วก็พูดดีค่ะทุกอย่างเกิดขึ้นที่ตัวเราค่ะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยถ้าเริ่มจากการที่เป็นคนคิดดีทุกอย่างมันก็จะออกมาในมุมที่ดีทำดีเนี่ยเราสามารถทำได้อยู่แล้วใครๆก็พูดได้แล้วก็ทำได้เพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างเราสามารถที่จะทำได้ด้วยตัวเราเองแล้วก็พูดดีเนี่ยแพนว่า ทุกอย่างมัน มันบ่งบอกได้ว่าเราเป็นคนยังไงเป็นคนแบบไหนเป็นคนคิดยังไงเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันรวมกันหมดเลยอะค่ะแล้วก็มันทำให้เราเนี่ยเป็นคนที่คิดที่จะทำอะไรได้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นคิดดีทำดีพูดดีเนี่ยรวมกันแล้วสามอย่างเนี่ยน่าจะเป็นพื้นฐานที่ดีที่สุดทุกอย่างมันก็จะออกมาจากตัวเราจริงๆจากใจเราจริงๆไม่ใช่แค่ทำอย่างเดียวอะค่ะ ขอเชิญชวนผู้ใจบุญทุกๆท่านนะคะร่วมกันทำบุญสร้างโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดินร่วมกันกับแพนนะคะ
โครงการโรงเรียนปลูกรากแก้วแผ่นดิน โทรศัพท์ ศูนย์ สองเจ็ดหนึ่งเก้า เจ็ดหกเจ็ดหก
โรงเรียนแห่งนี้ค่ะจะเป็นสถานที่ศึกษาให้การอบรมบ่มเพาะปลูกฝังจริตนิสัยใจคอกิริยามารยาทชาติตระกูลให้แก่สามเณรองค์น้อยและเยาวชนของชาติให้เป็นคนดีมีศีลธรรมค่ะ
ก่อนจะถึงช่วงลารายการในตอนท้ายนะคะเราไปดูเฉลยของสัปดาห์ที่แล้วกันก่อนค่ะ มาถึงคำถามนะคะพูดถึงเรื่องของความรักค่ะ เราก็เลยจะถามว่า รักที่บริสุทธิ์ควรจะประกอบไปด้วยอะไรนะคะข้อที่หนึ่งราคะ ข้อที่สองเมตตา รีบตอบมานะคะอ้อมเชื่อว่าไม่น่าจะยากจนเกินไปค่ะตามหมายเลขนี้ค่ะมาถึงช่วงท้ายของรายการจริงๆแล้วนะคะคงจะต้องขอลาคุณผู้ชมเอาไว้ตรงนี้กลับมาเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะแล้วเรามาดูกันว่าสัปดาห์หน้าเราจะมีเรื่องอะไรมาพูดคุยกันนะคะกว่าจะถึงวันนั้นอีกเจ็ดวันขอให้ทุกท่านมีความสุขนะคะอ้อมลาไปก่อนสวัสดีค่ะ